Mission นี้กับตัวท็อปการร้องเพลงที่ถูกดัดแปลงให้เป็น mission การใช้ปากวันนั้นผลงานแต่ละคนจะเป็นยังไงใครจำได้บ้างเลโอมาแล้วครับแม่เรียกว่าสมาธิแน่วแน่สุดๆเลยครับมาทางด้านน้องกันกันบ้างครับไม่ยอมเหมือนกันครับคนนี้ มาทางเตกันบ้างครับแม่สาวได้สาวเอาครับเอาบึดจำบึดจำบึดจำบึดอื้อ น้ำตาลกับพลาสเตอร์ก็คอยกำกับอยู่ไม่ห่างเลยครับด้านกันปากก็เขียวไม่หยุดครับดูครับโอ้โห การเขียวปนดึงที่ hardcore จริงๆครับสำหรับเตครับผลงานของแต่ละทีมตอนนี้กินกันไม่ลงเลยจริงๆนะครับศึกศักดิ์ศรีอะเนอะเข้าใจได้
เหมือนกิ้งก่าเลยอะ
โอ้ยทีมเราเก่งมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพลาสเตอร์เราอะตามหลังเขาเห็นเห็นนะเอาเร่งมือเข้าโด
เก่งมาก
กันมองซ้ายมองขวาครับสังเกตการไปกินไปเลยครับ นี่มันไก่จิกอาหารปะเนี่ยลกอะไรขนาดนั้นแต่ว่าไม่ได้นะครับตอนนี้เตนับไปก่อนใครเพื่อนแล้วเลยครับ
เร็วเร็ว
เริ่มรุมช่วยกันลุ้นแล้วทีมบีด้านกันก็ใช้พลังปากเต็มกำลังเลยครับ เลโอน้องๆไปถึงไหนแล้วเอ้ยเราเนี่ยดูเหมือนจะแย่สุดเลยนะ
เร็วเร็วเร็วแพ้แล้วเราจะแพ้แล้วเฮ้ยพี่มันมันมันงับว่ะพี่พี่งับลงไปพี่พี่งับลงไปพี่พี่งับลงไปพี่งับพี่งับ
ครั้งนี้คู่แข่งของการเห็นจะเป็นพี่ชายอย่างเตแล้วล่ะครับเพราะทั้งสองต่างก็เขมือบแบบไม่มีใครยอมกันล่ะครับแม่ เลโอก็ไม่ยอมเลยครับและที่ไม่ยอมกว่าเห็นจะเป็นน้ำตาลเลยครับคอพี่จะหักแล้วนั่นนะ แล้วก็เป็นกันครับที่ทำไปได้เป็นคนแรกเลยครับมาดูที่เลโอและเตกันบ้างครับแม่ทุกวินาทีเนี่ยลุ้นตัวโก่งบีบหัวใจสุดๆเลยเลยครับ และก็เป็นเลโอที่ทำสำเร็จไปก่อนเตนะครับโอ้โหเสียดายที่เตเนี่ยงับพลาดไปนิดเดียวครับเรียกว่าเสี้ยววินาทีจริงๆเลยครับดูครับ
ทำไมลง
ตอนแรกอ่ะคิดว่าจะแพ้แล้ว น้ำตาลกดหัวเลย
ตอนแรกเราเหมือนจะมาเร็วแล้วแต่ว่าตอนหลังอ่ะมันคว้าไม่ได้น้ำตามันบาดปาก มันเหมือนสครับปากน้ำตาไหล เราร้องไห้รู้สึกว่าเราทำอะไรอยู่วะเราอายุจะสามสิบแล้วเรามาทำอะไรอยู่วะ
พลาสเตอร์เริ่มดูดน้ำแล้วครับน้ำเริ่มไหลตามหลอดมาเรื่อยๆแล้วครับด้านลีก็มุ่งมั่นรับไม้ต่อจากกันแล้วครับถึงเวลาที่สิงโตต้องกู้คะแนนแทนเตแล้วครับพลาสเตอร์สู้
จะหมดแล้วมึงไวมาก
ๆสิงโตก็อย่าท้อ
เร็วเร็วเราเร็วเร็วลำเลียงมาอุ้ย
เอ้าลีฮึบอีกนิดเมื่อเทียบกับพลาสเตอร์นะครับดูเหมือนว่าลีจะช้าไปนิดเดียวเท่านั้นแหละครับเร็วเข้าเลย
ย่อตัวลง
แต่ที่เป็นม้ามือในการแข่งขันครั้งนี้ครับเห็นที่จะเป็นสิงโตแหละครับ ยังไงล่ะยังไงพลาสเตอร์กับลีจะตามทันหรือไม่สิงโตจะตีตื้นขึ้นมาแล้วเร็วเร็วเร็ว
เร็ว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 ขอที่สองเอาเลยสิงห์เราใกล้หมดแล้วดูดอย่างสุดฤทธิ์สิงเอาเลยสิงจะหมดแล้วสิงสิงเอาสองสิงสิง
และก็เป็นสิงโตครับที่ดูดน้ำในบทก่อนครับโอ้เฉียบมาก
จะหมดแล้วมึงเราจะชนะแล้วพัดพัดข้อที่สองนี้ข้อที่สองนี่ข้อที่สองนี่
เกมตื่นเต้นสุดๆเลยครับตอนนี้มาลุ้นกันต่อว่าใครจะคว้าที่สองไปครองโอ้ยดูครับมุ่งมั่นดุดันสุดๆครับลีเหมือนจะตามหลังอยู่นะครับตอนนี้
กดกดเอ้ย
แม่เดือดมากๆครับคู่นี้